โอ้ยมึงพี่น้อง มึงโฟมครับผม มึงครับ ไต่น้ำเลย โฟมอ่ะ <laughs> โอ้โห แบบนี้ มีฝนตก อาผม น้ำไหลบ่ น้ำไหลบ่ ลองใส่ให้นี่มั้ง หามีปลาไหล ให้นี่เป็นตะมีบ่นี่คือโคกเลย ให้นี่ก่อนโคกโคก ว่าไปโตจีนดิครับมันนี่ ฝนใหญ่กำลังมา แหล่มาบักอย่างครับ มันท่วมเลยตี มันหลายเลยตีน้ำ เป็นแต่มีปลาวะเนาะแถวนี้ ฝนก็ตกเลยพี่น้องคนนะ มึง ฝ่าใส่กัน อย่างฝนตกฟ้ากับห้อง ไปจะจ่อ จะจ่อไปเลย เปล่าครับมันนี่ ฉีเดียนกับฉีเดียนเก่า ไปลุยพี่น้องฝนกับลิ้น โอ้ฝ่าห้องยางคักเลยพี่น้องฝ่ายางคักเลย ใส่บ่ ใส่บ่ห่างกันเลย เอิ่นใส่ ใส่จะจ่าเลยครับผม สาวครับผมไม่เป็นอย่างเดียว มัน ฝ่ามันห้องครับโพด คุณนะ ฝนกำลังมาทางผมเลยครับนี่ ตรงมาเลย นี่ครับเบ็ดเฮา ใส่แต่ทางลงลง สี่สิบหลัง เบ็ดมาสี่สิบหลัง เพราะว่าเหยื่อบ่หลาย บ่ได้ขุดเหยื่อครับ เหยื่อเก่า ไปมือเสารุ่นกัน ฟังนี่ก็ใส่อยู่ สองสามหลัง หมายนั่นเขาใส่แล้ว หึหึดึงแล้ว ปลาอย่าง ข้อหน่อยดิ ปลาเข็งหน่อย โอ้ เมื่อยเลยพี่น้อง ใส่แบบฝ่าวๆ เจอกันมื้ออื่นครับ สวีดัสสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องเมืองฝนตกเมื่อคืน โอ้แห้งคักแห้งเนี่ยครับ หลังจากที่เขาใส่เบ็ดไปประมาณ สามสิบนาทีครับ กลับไปถึงบ้าน ฝนนำลงมาเลยบาทนะ ตกโดนแห้งครับ ตกอยู่โดนเลยอะ สองสามชั่วโมงอะแล้วก็เล่นต่อเนื่องอีก เกือบหมดคืนครับ ถือว่าแห้งคักในรอบปีเลยล่ะพี่น้องน้ำขึ้นมากหลายเลยนี่ อ่ะมาลุ้นกันเบิ่งครับผม สิได้อีหยังบ่ ใส่บักย่างฝ่าวเนาะ ฮึถือครับผม นั่นดิ้นอยู่นั่นปลาอย่างเนาะ เป็นแต่ตัวหน่อยแต่โอ้ หมด ปลาเข็งหน่อยถือก มันมีปลามันมากินครับเนี่ย โอ้ ถือปลาเข็งหน่อยเล่นแล้ว พี่น้อง มึง หมดกัดตัวนี้ เพราะเป็นคันคัน ใส่บักย่างฝ้าวหวาน เลียนใส่เอา ไปครับผมติดตามมึง ถือหลังไหนผมถ่ายมึง หมดกัดมือตัวนี้ ยามมัก หลังสุดท้ายเลยพี่น้อง โอ้ไม่หลังสุดท้าย เกือบหลังสุดท้าย โฟมหายครับผม อยู่นี่ก็หาย โอ้ยมึงพี่น้อง มึงโฟมครับผม มึงครับ อยู่ใต้น้ำเลย โฟมอ่ะ <laughs> โอ้โห แบบนี้ แบบนี้จะอยู่ไหม บ่เหลือ บ่เหลือครับ โอ้โหตัวงามพี่น้อง ตัวหนึ่งก็ยังดี เมืองครับผม นี่ หนึ่งตัวก็ยังดี บ่เน้นเอาหลายอยู่แล้วเฮา ว่าสิ บ่ได้จักตัวเลยในคลิปนี้ มา หลังเกือบสุดท้ายครับผม เป็นไดพี่น้อง ปลาเข็งหน่อยมันใหญ่เหรอครับ มันกินเหยื่อเหมือดก้อนครับผม ปลาเข็งหน่อย เมืองพี่น้องตัวอ้วนอ้วนอ้วน เนี่ยโฟมหายเนี่ย ว่ามันหยอดลงไว้นี่แล้วพี่น้อง ให้หยอดซื้อใด โอ้พี่โอ้ หลงหม่องครับ เมื่อวานก็จะว่ากันเด้อช่วงนี้ สิเปลี่ยนไปใส่เบ็ดคันแล้วล่ะ ไปลองหาเหยื่ออย่างอื่นมาใส่เบิ่ง สิมีบ่ เหยื่อพวก หวก เหยื่อหวกเหยื่อ อย่างนะพี่น้องเหยื่อเขียด แต่เหยื่อขีเดียดมัน ปลาเข็งหน่อยมันเล่นก้อนนี่ มาถือจากหลังเลยครับยามมาเนี่ย มาถือหลังสุดท้ายหลังเดียวเลย เมือง มันบ่คุ้ม โอ้ย ทั้งก้นเนี่ย ฤดูการใส่เบ็ดโฟมมาสิหมดแล้ว บ่ค่อยถือแล้วไหมพี่น้องครับ ปลาเข็งน้อยหลายโพดทุกหมองเลยไปหมองใดช่วงนี้ เป็นต่อกันมาหลายมือแล้วครับ เหยื่อมันสิหมดก่อนเลยตะเวนเลย แต่วันนี้ปลาใหญ่มันออกมา กลางคืน ปลาเข็งน้อยก็เล่นเหยื่อหมดแล้ว เห็นบ่ครับโตที่ติดอยู่ หลัง ช่วงแรกๆที่ไทยเมือง ปลาเข็งรุ่นนั่นล่ะทำหนูโป้นี่ แหนเหยื่อ เห็ดให้เหยื่อ เมิดครับ มันบ่ติด ต้องไปเปลี่ยนแนวใหม่แล้ว บ่คือช่วงที่ เขาใส่น้ำหวยบ่หันเดี๋ยวบ่มีปลาเข็งหน่อยเลยพี่น้อง ช่วงแรงๆว่าหัน ช่วง ใส่แรกๆเลย ปลาเข็งหน่อยว่าท่านเกิด ก็เลยพอได้อยู่ พอมาตอนนี้ครับมีน้ำ ปลามันกับแพร่ปลาหน่อยก็หลาย เฮ็ดให้ บ่ได้ผลแล้วเหยื่อใส่เดือน ต้องไปหาเหยื่ออย่างอื่นมาใส่ก่อนเด้อครับผมบัดนี้ เบ็ดคันเท่ากับมีแล้วล่ะ ถ้าหาเหยื่อบ่ได้ก็สิเป็น ใส่เดือนคือเก่าล่ะใส่ เบ็ดคันพี่น้องครับ ใส่น่าจะขวางพุ่นละ ของเก่า เอานี่ล่ะผลงาน บ่หมานเลยช่วงนี้ครับพี่น้องครับ ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับผม แต่ลงในเมืองซุมือคือเก่าล่ะ มันได้บ่ได้ก็ได้ วิถีชีวิต เพราะว่าเขาหาซุมืออยู่แล้ว ก็ต้องลงซุมือ <laughs> วางมือกับสองคลิป นี่ครับผม เดี๋ยวอ้อมหนึ่งอยู่ ไป ขอบคุณหลายๆครับผม ประมาณนี้ลีมือนี่ เป็นใส่น้ำหวยฝนตกจังที่นี่ ถือดีขนาดในหวยก็ใส่บ่ได้แล้วล่ะพี่น้องครับน้ำ น้ำล้นหวยมัดสุมองเหรอ ฝนมาช่วงท้าย <coughs> ฝนมาตอนท้ายของปี มันนี่ปลามันก็บ่มีตัวปลาใหญ่ก็บ่มีตัวคือทางอื่นเพิ่น มีแต่ปลาเค็งน้อยแหละครับ ลองเปลี่ยนแนว ไปเห็ดเบ็ดคันใส่ หาเหยื่อก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยครับบ่หมานก็ได้เห็นไหมคลิปหน้าครับ เขาก็เริ่มเขียวขึ้นมาเนี่ยยังมึงมึงยังไงนี่บ่มีเขาเลยนี่มีแต่หญ้าพี่น้องมึง น้าอาผมนะครับนี่ อันนี้น้าป่า ติดกัน ใส่แต่หน้าพี่น้องเจ้าของนี่ละไปครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ หนึ่งแต้มวันนี้